กันกันกัน เออ ไปโดนตัวไหนมานี่ ก็ใครรับใหม่ก็ใครรับพอละ ได้ละ ไปโดนตัวไหนมานี่ มารับมานอนนี่ มา นี่มาครับป่อมาไปรับ จ้ะ เดี๋ยว รับแล้ว โอ้ เออไปแล้วไปไป เดี๋ยว อุ้ย กันกันกันแต่ละคนคนป่วยจะได้เนี่ย เฮ้ย โอ๊ย ไปง่าย พอไม่กรอบ โอ้ย โอ้ย ตายตาย พอไปละ เดี๋ยวมันจะได้เก็บรับเมื่อวาน เฮ้ย ไปไปรับ ตาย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  มันจะได้เจ้าว่านี่ฮะ เออ คือคืนแน่เอาเถอะ โอ้โอ้ เก็บ เก็บก่อน กันกันกัน หนีครับหนี เออ เออ ให้เริ่มหายแล้วนี่นะ ตายละ มารับมานอนนะ โอ๊ย
เฮ้ย เจ็บกันเดี๋ยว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 ดูปอดเนี่ย
โอ้ โอ้
ดูปอดเนี่ย ฮะ
เราถือขาหมดละ มารับมานอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องกดออนห้องมาก่อนเดี๋ยวก่อน
อืมคุณออกห้องโรงพยาบาลมาใส่ยาครับมัน
จะมาแล้วก็ว่ามา
<laughs> ไปไปรับ ไป ลูกไป ไปรับเร็ว
มาเลยนะ
ไป
อ่า ไปนี่ก่อน
<laughs>
มาดีๆพอ ลูกหมา นี่มันอยู่ที่ตีหนึ่งนี่ที่กิ๊กกันนี่
กันกัน ได้ได้
อ่ะ นอนหันกะ
ไอ้เจ๊ตกลินนะ
หืม
อืมอืม
หืม มาลูกมา
ไปไปนอนรับเอา
บ๊ายบายก่อน
ฮะบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เออปอมานี่
เออเออไปไปไป
อืม
เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะได้เอาไปนอน <laughs> เมกนอนครับ
มาด้วยกันนี่
ปอก่อน เฮ้ยตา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 ย
ไปนี่เลย น้องเขาหรอ
อืม
แจ้งมันเขาหรอ